สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าเจ้าตัว Comfast นะครับ โมเดลจะเป็น CF EW เจ็ดสอง V สอง นะครับ เวอร์ชันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันใหม่นะ หน้าตายังเหมือนเดิมนะครับ เจ้าตัวเวอร์ชันนี้ ยังเป็นเสาของเสาแล้วก็เป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้ นะครับ ก็เอามาใช้ทั้งเป็นที่เป็นตัว โมเดลเนี้ยมันจะหลายคนอาจจะสับสนคิดว่ามันใส่ซิมได้ตัวนี้ใส่ซิมไม่ได้นะครับ มันเป็นแค่ตัว เอ พี Outdoor นะสำหรับติดตั้งใช้งานภายนอกอาคาร ก็วันนี้จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าในโหมดที่เป็นตัว เอ พี นะครับอันนี้ผมตั้งไปแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาดูวิธีการตั้งค่าทำไง ก่อนอื่นเนี่ยเมื่อคุณต่ออุปกรณ์เรามาดูก่อนนะครับในการต่อ ในกล่องเนี่ยเขาจะมีตัวอะแดปเตอร์ที่เป็น พี โอ อี แบบนี้แถมให้นะครับ อันนี้ผมก็ต่อไปแล้ว แล้วก็เสียบปลั๊กเขาก็จะแถมปลั๊กมาให้หนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็ต่อช่องนี้ ไอ้ช่องนี้จะได้แลนสายสีดำมาถูกไหมยาวประมาณเมตรนิดๆประมาณสองเมตรละมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ อันนี้ในกรณีที่คุณต่อสำหรับเพื่อที่จะเป็น จ่ายไฟไปเลี้ยงตัวเราเตอร์นะครับ ก็คือให้ต่อเข้าช่อง พี โอ อี นะ สายแลนเนี่ยที่แถมให้ อันนี้คือคือเป็นการตั้งค่าเบื้องต้นนะครับ เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วเนี่ย ก็ สามารถถอดเอาไปติดตั้งได้เลยนะครับ แต่ว่าแนะนำให้ตั้งค่าให้เสร็จก่อน แล้วค่อยเอาอุปกรณ์ไปติดตั้งนะ อันนี้ก็ถ้าแลนเส้นนี้มันสั้นไป เวลาไปติดตั้งหน้างาน คุณก็เปลี่ยนสายแลนเส้นใหม่ได้นะ อันนี้แลนก็แถมมาให้เพื่อที่จะใช้ในการตั้งค่าแค่นั้นนะครับ ก็ตัวนี้ต่อเข้านี่นะครับ ในการตั้งค่าเป็น พี โอ อี นะ ในสายสีดำเนี่ย สายสีดำแล้วก็มาต่อเข้าช่องที่เป็นช่อง แวน เห็นไหมดูที่ตัวอะแดปเตอร์คุณจะเห็นมันจะมีสัญลักษณ์บอกเห็นไหมมีแลนสองช่องนี่มีสองช่องนี้นะครับ ช่องทางด้านขวามือสุดเนี่ยจะเป็นว่า พี โอ อี แวน ถูกไหมช่องซ้ายมือมันจะเป็นแลน พี โอ อี แลน ตัวนี้มันรับไฟได้ทั้งคู่นะครับ วิธีการต่อเพื่อทำเป็น เอ พี ก็คือจากสายสีดำจากตัวอะแดปเตอร์นี่นะต่อมาเส้นสีดำเนี่ยต่อเข้า แวน นะครับ ช่อง แวน นะ ช่อง แวน อยู่ทางด้านขวามือสุดนะครับ ช่องนี้ถ้าหันหลังนะนี่มาต่อเข้าช่อง พี โอ อี นะครับแล้วก็เสียบปลั๊กเท่านี้ แล้วก็ในส่วนที่เป็นจากเราเตอร์หลักเราสมมติที่บ้านเรามีไฟเบอร์อยู่ เราอยากปล่อย Wi-Fi ออกมาข้างนอกก็ทำเป็น เอ พี ถูกไหมโดยให้มันส่งสัญญาณผ่านสายแลนมานะครับ ก่อนที่จะใช้งานหรือเมื่อเราจะตั้งค่าตัวนี้ นะครับอาจจะเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi เนี่ยเดี๋ยวจะแนะนำกันนะครับเปลี่ยน Wi-Fi เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนใส่รหัสอะไรเงี้ย ให้ทำการต่อแบบนี้ก่อน โดยที่ยังไม่ต้องต่อกับเราเตอร์หลักนะครับเพราะถ้าต่อไปแล้วเนี่ยไอ้ตัวเราเตอร์หลักจะจ่าย ไอ พี มาให้ตัวนี้ ถูกไหมพอมันจ่าย ไอ พี มาให้ตัวนี้เท่ากับตัวนี้มันไม่ได้ใช้งาน ไอ พี มันจะไม่มี มันจะไม่โชว์อ่ะมันจะทำให้เรารีโมทเข้ามาตั้งค่าตัวนี้ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นให้เราถอดออกก่อนนะก่อนที่จะต่อนะครับถอดแบบนี้ถ้าใครถอดอยู่แล้วตั้งค่าไม่ได้ ก็ให้ถอดออก จากนั้นให้ทำการอาจจะถอดเปิดปิดเครื่องใหม่ถอดปลั๊กนะครับ ดึงสวิตช์ถอดปลั๊กออกนะครับ เพื่อที่จะให้ ไอ พี มันเปลี่ยนไปนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปใหม่รอให้มันบูตเครื่องขึ้นมา จากนั้นเนี่ย เวลาการที่จะเชื่อมต่อเนี่ย ทีนี้จะใช้โทรศัพท์ก็ได้ หรือว่าอะไรก็ได้ เพราะว่า ไอ พี มันยังไม่เปลี่ยน ไอ พี ที่มันจะล็อกอินเข้าไปใช้งานเจ้าตัวเราเตอร์ Comfast เนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็น ไอ พี นี้ นะครับ ไอ พี หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสิบจุดหนึ่ง ตัวเนี้ย จะใช้ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราต่อโดยที่เรายังไม่ตั้งค่าอะไรเนี่ย แล้วเราต่อไอ้ตัวเราเตอร์หลักเข้าไปผ่านช่องนี้ผ่านทางสายแลนนะครับ ผ่านเข้าไปปุ๊บเนี่ย ระบบมันจะ detect ปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนอัตโนมัติอะปกติถ้าเราไม่ตั้งค่ามันก็ใช้ได้นะ แต่ว่ามันจะเปลี่ยนให้เราอัตโนมัติเลย มันจะกลายเป็นว่า พอเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย พอกลายเป็นโหมด เอ พี เนี่ย ตัวเนี้ยมันจะไม่สามารถตั้งค่าได้ ไม่งงนะ พูดซ้ำหลายรอบนิดนึง วันนี้เราจะมาสอนกันต่ออย่างนี้ก่อนนะครับ ก็คือต่อเสร็จแล้วยังไม่ต้องเสียบสาย จากนั้นทำไง ในส่วนที่เป็นตัว Comfast นะครับ ในส่วนที่เป็นช่องแลนเนี่ย ช่องแลนผมใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ผมก็ต่อสายสีแดงเข้าช่องแลน พี โอ อี นะครับ แล้วก็ต่อตรงเข้าไปที่คอมพิวเตอร์ผมเลยนะครับ จากนั้นทำยังไงก็ไปดูกันในการตั้งค่านะครับ พอเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ เราก็จะมาหน้านี้ เดี๋ยวไปว่ากันต่อนะครับ โอเคครับ
หลังจากที่ต่ออุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ให้เรียกเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ อันนี้ผมเรียกของ Chrome นะ อาจจะเป็น Firefox ไอ อี อะไรก็ได้นะครับ เรียกขึ้นมาแล้วก็ตรงช่อง address bar เนี่ย ก็ให้พิมพ์นะครับตัว ไอ พี address ของตัว router Comfast เข้าไปนะครับ ก็ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสิบจุดหนึ่ง นะครับ เคาะ enter มา มันจะมาหน้านี้นะ ถ้าบูตพร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาหน้านี้ เอ่อ จากนั้นให้เราใช้คำว่า admin ครับ พิมพ์คำว่า admin เข้าไป เคาะ enter มา อุปกรณ์ก็จะประมาณนี้นะ มันก็จะขึ้นมาประมาณนี้ ในส่วนที่เป็นตัวโหมดในการตั้งค่าตัวเราเตอร์นะครับ ตัว เอ พี ตัวเนี้ย ก็จะมีให้เลือกตรง wizard นะครับ ถ้าใช้คอมพิวเตอร์นะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเป็นโทรศัพท์ เป็นแท็บเล็ตอะไรเงี้ย ก็ดูหน้าตาอาจจะต่างออกไป แต่ว่า ชื่อเรียกมันก็จะเหมือนกันเนี่ยแหละ โหมดที่เป็นตัวเราเตอร์ คือตัวนี้รับสัญญาณมานะครับ การตั้งค่าเนี่ยมันจะต่างออกไปตรงที่มันเป็นเรื่องของการจ่าย ไอ พี นะครับ ถ้าเป็นเราเตอร์เนี่ย ตัว Comfast จะทำหน้าที่จ่าย ไอ พี ให้เรานะครับด้วย คือจะไม่ไปรับ ไอ พี จากไอ้ตัวโมเด็มที่ ที่เป็นโมเด็มเป็นเราเตอร์หลักอะนะครับ ก็คือรับมาจะเป็นอีกวงหนึ่ง เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่มาเชื่อมต่ออยู่กับตัวนี้เป็นลูกข่ายอะมันก็จะเป็นลูกข่ายของเราเตอร์ Comfast ตัวนี้นะครับ มันจะไม่สามารถที่จะ ping ไปหา ลูกข่ายหรือว่า network ที่เชื่อมอยู่กับเราเตอร์หลัก นะครับ อันนี้ก็ก็ประมาณนี้ในส่วนที่เป็นตัวเราเตอร์ แล้วก็มี bridge ก็คือ bridge ตัวนี้เป็น bridge wireless นะครับ ก็คือเอ่อ รับสัญญาณจากเราเตอร์หลักผ่านสัญญาณ Wi-Fi มา ตัวนี้ทำหน้าที่รับสัญญาณมา แล้วก็ต่อแลนลงมา เอามาต่อเข้ากับคอมหรือว่ามาต่อขยายระบบ network ซึ่งอยู่อีกจุดหนึ่ง นะครับ แต่แบบ bridge เนี่ยสัญญาณที่ได้นะครับ ตัวเราเตอร์หลักที่ที่ปล่อย Wi-Fi มาให้ตัว เอ พี เนี่ย ตัว เอ พี Comfast เนี่ยใช้งานเนี่ยจะมีหน้าที่ในการปล่อย ไอ พี ให้เรานะครับ ตัวนี้จะไม่ได้ทำหน้าที่ในการปล่อย ไอ พี นะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นเหมือนสะพานในการเชื่อมให้ระหว่าง network สองวงเนี้ยมันเป็นเหมือนวงเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นลูกข่ายที่อยู่หลังเจ้าตัว Comfast เนี่ยมันก็จะสามารถ ping หรือว่าจากที่เนี้ยสามารถ ping เข้าหากันได้นะครับ ก็จะเป็น network เดียวกัน ในขณะที่เป็นตัว เอ พี นะครับ เอ พี ก็คือต่อกับเราเตอร์หลักมาอาจจะผ่านสวิตช์ผ่านอะไรก็แล้วแต่มานะครับ จากนั้นตัวนี้จะทำหน้าที่ในการปล่อย Wi-Fi ให้ลูกข่ายมาเกาะเกาะเกาะ แต่ตัว ไอ พี เนี่ย ตัวสวิตช์จะเป็นตัวปล่อยนะครับ เป็นเราเตอร์นั่นแหละ ตัวเราเตอร์หลักของเราหรือว่าเป็นสวิตช์เนี่ยจะเป็นตัวตัวทำหน้าที่ในการปล่อยนะครับ จะเป็น เอ พี โหมดนี้ ส่วนโหมดที่เป็นตัว Repeater โหมด Repeater ก็คือการทวนสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ก็จะต่างออกจาก bridge ตรงที่ว่าตัวเนี้ยจะทำหน้าที่ในการปล่อยก็คือไอ้ตัว Comfast เนี่ยจะทำหน้าที่ตัว จ่าย ไอ พี ให้ด้วยให้เครื่อง เพราะฉะนั้น มันจะไม่สามารถ ping เข้าไปหาตัวเราเตอร์หลักนะครับ ping เข้าไปหาอุปกรณ์ที่อยู่หลังเราเตอร์หลักเนี่ยมันจะหาไม่เจอ จะมีเลือกสองโหมดนะครับ อันนี้ก็ไปเลือกใช้กัน อันนี้ถ้าลูกค้าต้องการใช้งานในโหมดที่เป็นตัว เอ พี นะครับ การตั้งค่า เอ พี เนี่ยก็ให้เลือกใช้ ก็คลิกเลือกนะครับ คลิกเลือกเป็น เอ พี ก่อนนะครับ เชื่อมต่อแบบนี้เข้ามาก็คลิกเลือกได้เลยนะครับ เป็นเราเตอร์เป็นอะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้เราจะทำเป็น เอ พี ก่อนนะครับ ก็ให้แก้ไขในส่วนที่เป็นตัวเช็ค ถ้าไม่แก้ไขก็ดู ไอ้ตัว LAN ไอ พี เนี่ย ไอ้ตัว ไอ พี address นะครับ ตรงเนี้ย ให้ดูว่ามันจะไปซ้ำกับไอ้ตัวเราเตอร์หลักของเราหรือเปล่า ต้องรู้ว่าตัวเราเตอร์หลักที่เราใช้อยู่ณปัจจุบันเนี้ย ไอ พี อะไร ไอ พี gateway อะครับ แต่ว่าไอ้ตัวตัวเนี้ยมันจะเป็น gateway ที่เป็นขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันจะบังคับได้ แต่ว่าตรงเนี้ยเวลาไปแก้ไข แก้ไขไปแล้วนะครับ เมื่อเราตั้งค่าไปแล้วเนี่ย ตั้งค่าเป็นตัวนี้ไปแล้วเนี่ย มันจะเปลี่ยน เปลี่ยนไปตามเราเตอร์หลักเลยนะครับ เราเตอร์หลักจะทำหน้าที่ คือมันจะทำหน้าที่เป็นเหมือนแค่ตัวปล่อยอะไม่ได้ทำหน้าที่อะไรอื่นเลย ไม่ได้ทำหน้าที่บริหารจัดการเน็ต ไม่สามารถเข้าไปตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมได้นะครับ เพราะฉะนั้น ก็จริงๆ ตรงนี้ก็ไม่ต้องไปแก้ไขอะไรมัน แต่ว่าอันนี้มันก็มาประมาณนี้นะครับ แล้วในส่วนตัว wireless เนี่ยเราสามารถแก้ไขได้จากตรงนี้ นะครับ อย่างที่บอกเรายังไม่ได้เชื่อมต่อ เอ่อสายแลนมาต่อเข้าช่อง แวนถูกไหมถ้าจะทำ ไอ พี อ่ะ ตามที่บอกไปในคลิปข้างต้นนะครับ วิธีการต่อเพื่อที่จะทำเป็น เอ พี เนี่ยก็ก็ให้ต่อแบบนั้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ต่อนะ ให้ให้แก้ไขในส่วนที่เป็นตัว ค่าต่างๆ ให้เสร็จก่อนก่อนที่จะเชื่อมต่อเข้ากับเราเตอร์หลักนะครับ ก็แก้ไขค่าพวกนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนที่เป็นตัว Wi-Fi ด้านล่างจะเป็น Password Wi-Fi นะครับ อยากให้มันชื่ออะไรก็ตั้งจากตรงนี้ ถ้าจะตั้งเป็นชื่อเดียวนะครับ ก็ปรับมาตรงนี้ คือการปิดตรงเนี้ย นะครับ การเปิด on แบบเนี้ยมันจะทำให้ตัว Wi-Fi สองจุดสี่ทับห้าจุดแปด เนี่ยเป็นชื่อเดียวกันนะครับ มันก็จะเป็นใช้ชื่อเดียวกันได้เลยนะครับ มันก็จะบอกมาเห็นไหมเป็น สองจุดสี่ เป็น auto อะไรอย่างเงี้ย ในส่วนของ Channel ก็จะมีให้เลือก การเลือก Channel เนี่ยก็สามารถเลือกได้ โดยการใช้ ควรทดสอบสัญญาณ นอกอาคารเราก่อนว่าเราจะปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ออกไปเนี่ย มี Channel ไหนว่างอยู่นะครับ ถ้าอยู่ในเมืองเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็น สองจุดสี่ เนี่ย Channel มันจะเต็มหมดแหละนะครับ มันเต็มไปหมดแหละ เพราะฉะนั้น ก็อาจจะเป็น auto ไว้ก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นตัว ห้าจุดแปด เนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัวที่มันเลี่ยงได้นะครับ เพราะว่ามีช่องสัญญาณค่อนข้างเยอะ อาจจะเหลือเยอะ ลองใช้ตัวแอปพลิเคชันที่เป็น Wi-Fi Analyzer นะครับในการตรวจเช็คก็ได้ พอตรวจสอบดูแล้วอ่ะช่องไหนมีช่องสัญญาณว่างในย่านความถี่ ห้าจุดแปด เราก็มาเลือกนะครับ เลือกใช้งานจากตรงนี้ ในส่วนที่เป็นตัว Country เนี่ยจะเป็นตัวกำหนดว่า Wi-Fi เนี่ยจะเริ่มต้นที่ช่องไหนเป็นช่องไหนบ้างนะครับ ในส่วนที่เป็นตัว ปกติมันจะมาเป็น China อยู่ใช่ไหมถ้าเป็น China เนี่ยตัว Wi-Fi มันก็จะอาจจะขึ้นได้ไม่เยอะช่องเนี่ยมันจะมีให้เลือกเท่านี้ นี่คือมาตรฐานจีน แต่ว่าถ้าเป็นมาตรฐานยุโรปก็จะเป็นอีกหลายช่องสัญญาณหน่อย ก็จะมีให้เลือกแบบนี้นะครับ เราก็อาจจะเลือกได้ นะครับนี่มีให้เลือกเยอะเลย ถ้าเป็นของ ยู เอส เอ แล้วก็ ในเรื่องของ bandwidth นะครับของตัว Wi-Fi เนี่ยอยากจะบอกว่าตัวตัว bandwidth นะครับส่วนใหญ่ที่เขาให้มามันจะเต็มหมดเลยเห็นไหมมันจะอัดได้ สี่สิบ ถ้าเป็นตัว สองจุดสี่ ถ้าเป็นตัว ห้าจุดแปด มันจะเป็นที่ แปดสิบ เมกะเฮิรตซ์ เราสามารถถ้าช่องสัญญาณมันเต็มมากเนี่ยไปเช็คดูแล้วเนี่ยผ่านแอปไอตัว Wi-Fi Analyzer ปรากฏว่า Wi-Fi ปล่อยออกมาเนี่ยมีช่องสัญญาณเต็มทุกช่องเลย นะครับมันจะมีนิดๆหน่อยๆที่มันว่างๆอยู่ เราก็สามารถที่จะปรับลดนะครับ bandwidth ลง ความเร็วอาจจะลดลงนะครับในเรื่องของ การส่งสัญญาณเนี่ยความเร็วก็คือเหมือนท่อมันจะเล็กลงอะแต่ว่าท่อที่เล็กลงเนี่ยมันจะทำให้คุณมี channel ในการเลือกใช้งานที่เยอะขึ้น นะครับคือมันจะมีช่องสัญญาณเยอะขึ้นอะไม่ใช่แบบโอ้ตรงนั้นสัญญาณทุกทุก channel เลยของ ห้าจุดสี่ และ ห้าจุดแปดทับสองจุดสี่ เนี่ยเต็มหมดเลย แล้วเรายังจะไปเลือกให้มันเป็น แปดสิบ เมกะเฮิรตซ์อย่างเงี้ยบางทีเวลาเราปล่อยสัญญาณออกไป มันก็เป็นสัญญาณ แปดสิบ เมกะเฮิรตซ์ที่มันไป แลบเข้ากับไอ้ตัว Wi-Fi จากที่อื่นไง ก็จะเป็นปัญหาอีกนะครับ ก็คือใช้ไม่ได้อะเพราะว่าของเรามันดันไปคร่อมกับช่องสัญญาณของคนอื่นที่เขาใช้งานอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ทำตัวให้เราเล็กลงนะครับ เพื่อที่จะเมื่อเราผอมลงเนี่ยเราก็จะเดินทางได้สะดวกยิ่งขึ้น อาจจะไม่ได้เร็วส่งส่ง Data อาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ในส่วนที่เป็นตัวเนี้ยปรับเป็นเท่านี้ก็ได้นะครับ ในพื้นที่ที่สัญญาณน้อยแล้วก็เลือกเอา ถ้าไม่เลือกก็ auto แต่ว่า auto เนี่ยบางทีมันไม่ค่อยได้ผลนะครับ มันไม่เหมือนกับการมาเลือกแบบ manual นะ เลือกช่องสัญญาณช่องไหนก็ลองไปปรับดูมันแล้วแต่พื้นที่ของท่านนะครับ แล้วก็ อ๋ออย่าลืมเลือก country ก็จะเป็นตัวกำหนดว่ามาตรฐานยุโรปใช้ Channel ไหนกันอะไรเงี้ยเริ่มต้นเห็นไหมมันจะมีเลือกแล้วก็บางโทรศัพท์บางเครื่องนะครับ สมมุติคุณไปเลือกเป็น China ไว้ แต่ปรากฏว่าโทรศัพท์คุณ support เฉพาะ Wi-Fi ที่เป็นโซนของ ยู เอส เอ อย่างเงี้ยมันก็จะไม่เจอ Wi-Fi ของคุณนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องปรับให้มันให้มันเข้ากับตัวอุปกรณ์ที่เรา ตั้งค่าตัวลูกข่ายอะว่ารองรับ Wi-Fi ในมาตรฐานไหนบ้างนะครับ อันนี้ก็ต้องไปดูกัน เพราะว่าบางโทรศัพท์บางตัวเมื่อตั้งไปแล้วทำไมเครื่องอื่นใช้ได้ แล้วทำไมเครื่องฉันใช้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็มาดูกัน อันนี้ผมตั้งเป็น ยี่สิบ ยี่สิบ นะ จากนั้นกด next ไปในส่วนของ Wi-Fi ชื่อผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ password ผมใส่ไปหน่อยแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าอ่าผมใส่ไปเท่านี้ อันนี้เป็นชื่อ Wi-Fi นะครับที่จะปล่อยออกมา เท่านี้เสร็จแล้ว finish จากนั้น ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการต่อ ก็จะนำตัวสายแลนนะครับ มาต่อเข้าที่ตัว สายแลนจากตัวเราเตอร์หลักมาเสียบเข้าที่ตัว แลนช่องแลนมันจะมีช่องแลนที่ตัวอะแดปเตอร์ถูกไหมเสียบเข้าไปได้เลยนะครับ ส่วน PoE ก็คือต่อจาก PoE ของตัวอะแดปเตอร์เนี่ยที่มันเป็นคำว่า PoE เนี่ย ต่อปุ๊บ แล้วก็เอาไปต่อเข้าที่ช่อง WAN นะครับที่ใต้ตูดเนี่ยมันจะมีช่อง WAN อยู่นะครับก็ต่อเข้าแล้วก็เท่านี้แหละก็จะใช้งานได้เลยนะครับ มันก็จะรับสัญญาณก็ปล่อย Wi-Fi มานะครับแต่ทีนี้เราจะไม่สามารถ ตั้งค่าไอ้ตัว ตัว เอ พี Comfast ได้นะครับ เราไม่สามารถรีโมทเข้าไปได้เพราะว่าตัว ไอ พี มันจะเปลี่ยน จริงๆมันตั้งได้แหละ แต่ว่ามันมันทำค่อนข้างยุ่งยาก คือถ้าจะตั้งใหม่เนี่ย ก็แค่ถอดสายแลน ที่ต่อจากเราเตอร์หลักนะ ถอดออกก่อนนะครับ มันก็จะแค่นั้นแหละ แล้วก็อาจจะเปิดปิดเครื่องแป๊บหนึ่งแล้วก็เข้าไปตั้งค่าใหม่ได้นะครับ แค่นั้นนะครับ วิธีการตั้งค่า อันนี้จะง่ายสุดนะครับ วิธีการตั้งค่าแบบนี้ โอเคครับ